นะคะเราก็จะมาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ตัดกระดาษค่ะ ต่อมาค่ะก็ตัดกระดาษที่เป็นรูปร่างนะคะ ตัดไปเลยค่ะให้เป็นตัว ต่อมาค่ะก็คือจะตัดในส่วนของวงล้อค่ะ ตัดตามเส้นไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนที่ตัดตามตัวอักษร แล้วก็ขั้นตอนการเคลือบค่ะ จัดเรียงให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าเครื่องเคลือบนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการเอาวงล้อมาแปะบนกระดาษลังแล้วก็ตัดตามค่ะ ต่อมานะคะ ติดตีนตุ๊กแกค่ะ ตามตัวตุ๊กตาที่เราจะติดลงนะคะ แล้วก็ตัดกระดาษค่ะ ขั้นตอนทำเป็นฐานนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ด้วยค่ะ ฐานของวงล้อค่ะ นี่ก็ด้วยค่ะ มีทั้งหมด 3 อันด้วยกันนะคะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการติดกาวเพื่อที่จะประกอบฐานนั่นเองค่ะ เราก็จะติดติดติดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ติดเพื่อให้มันเนี่ยแข็งแรงทนทานค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเจาะตรงกลางวงล้อนะคะ เพื่อที่จะใส่ไม้ไปค่ะ นี่ใส่ไม้เรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะหมุนได้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลูกศรไป ก็ติดอันสุดท้ายค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วค่ะ นี่เองค่ะ หมุนได้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ไปทำตามกันนะคะ